สวัสดีครับ ผมบอยกินมั่ว เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินมั่วอะไร เดี๋ยวตามไปดู หาอุปกรณ์แป๊บ มั่วที่หนึ่ง ตำลึง กินได้แน่นอน เก็บไป เก็บไป เก็บไปเยอะ เก็บไปให้เต็มที่ แล้วไปดูมั่วที่สองกัน อย่างที่สอง ชะอม กินได้แน่นอนครับ อร่อยด้วย แต่จะปากเหม็นหน่อยเท่านั้นเอง อุ้ย หนาม แก่ๆแล้วไม่เอานะครับ เคี้ยวไม่ไหว ไปครับ ไปหา ตอนนี้ได้หาอุปกรณ์มาครบแล้วนะครับ มาม่า ผักริมรั้ว ผักตำลึง พริกขี้หนูสด ชะอม ใบกะเพรา และกระถินแก่ เสร็จแล้วครับ เราจะมาทำการปรุง การปรุงก็ใส่เครื่องมาม่าเข้าไปก่อน ใส่เครื่องมาม่าเข้าไปจนครบ ใส่ตำลึง ใส่เข้าไป ตำลึงเป็นยานะครับ บิดบิดใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ชะอม ชะอมนี่ดีมากครับ อร่อยแน่นอน ใส่เยอะยิ่งดีครับ ผัก ใส่มั่วๆไป แก่ๆไม่เอาครับ ฟันไม่ดี ใส่แต่ยอดอ่อนๆ พริกขี้หนูสด ไม่ไหลให้รู้ไป ใส่ไปหลายๆเม็ดครับ ใส่เข้าไป ผักใส่เข้าไป กะเพรา ล้างน้ำมาก่อนนะครับ เดี๋ยวขี้แตก ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ดอกนี้ครับ ใส่ได้นะ หอม กระถิน ฉีกแล้วรูดเข้าไปครับ กินเสร็จแล้วไปอาบน้ำก่อนนะครับ แปรงฟันนะก่อนนะครับ เมียไม่ให้นอนด้วยแน่เลย ตดเหม็นแน่ๆเลย เรียบร้อยครับ พริกผง พริกขี้หนูแล้วต้องพริกผงอีกครับ ใส่ไป น้ำปลาเล็กน้อย ขี้เกียจไปฟอกไตครับ น้ำตาล ชอบหวานมากก็ใส่มาก แต่ผมชอบหวานผมจะใส่มากหน่อย ไม่อยากจะออกครับ โอเค ใส่น้ำรออีก 5 นาที เดี๋ยวเรามาเจอกัน โอเคครับ น่าจะสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกัน โอ้โห สวยงาม กินมั่ว กินมั่ว ต้องลองคนดูก่อนนะครับ ตำลึง ชะอม กล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ กินน้ำก่อน ขาดเปรี้ยวครับ ก็กินได้แล้ว เดี๋ยวใส่มะนาวแป๊บนึง โอ้โห เดี๋ยวลองชิมอีกที เอ้ย โอเคครับ รสชาติโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ บอยกินมั่ว กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ